axgamingpunk นี่คือแบรนด์ mousepad ที่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะครับ ได้ยินตอนแรกก็คือมีคนมาคอมเมนต์เนาะแล้วผมก็แบบ เอ๊ะมันอะไรวะ เอาชื่อไป search แล้วก็โอ้โห mousepad ลายมันสวยว่ะ แล้วพอไปดูรายละเอียดสเปคความเร็วอะไรพวกนี้ก็มีการอ้างอิงถึง Artisan Zero ด้วยเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาดูกันว่า mousepad ของ axgamingpunk เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยคลิปนี้จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นปกติของเขาเนาะ แล้วก็ตัวรุ่นใหม่ของ axgamingpunk นะครับจะเป็นสีดำรุ่น Kasaya Gaming Kasaya สักอย่างเทือกเนี้ยไปเริ่มที่ส่วน unbox ก่อนนะครับกล่องที่ให้มาก็จะเป็นสไตล์ flat box เนาะตามยุคสมัยใหม่นะครับข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ของ axgamingpunk ส่วนข้างหลังจะมีพวกรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะครับที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นพวกคำเตือนเนาะที่อยู่ข้างหลังก็อย่างเช่นอย่าเอา mouse pad ไปพับไปม้วน อย่ากดแรงๆลงไป อย่าเอาเข้าเครื่องซักผ้าอย่าเอาไปตากแดดตรงๆอะไรพวกนั้นแล้ววิธีการเปิดเนี่ยนี่ก็เป็นกล่องที่เปิดง่ายอย่างไม่น่า
อย่างงี้เลยเหรอ
ไม่มีซีลเลยเหรอ
สะดวกจัง
ก็ดีแหละมั้งใช่ไหมเราก็ดึงออกมาเลยนะครับง่ายๆเลยอย่างนั้นเลย ที่เหลือเราก็แค่แกะพลาสติกออกครับง่ายๆคือไอแผ่นสีดำเนี่ย base มันหนึบมากนะครับไม่รู้ว่าตาช้างหรือยูฮูนะมันเหนียวมากเลยแต่แผ่นสีแดงตอนแกะก็ปกตินะ feeling เหมือน mouse pad ทั่วๆไปเนาะสีดำพิเศษนิดนึงนะครับ mouse pad ทั้ง2ตัวกางออกมาก็เรียบแป้ทั้งคู่เลยนะครับเนียนแล้วก็ดีมากเนาะในกล่องก็จะมีให้แค่นี้ในส่วนของขนาดเนี่ยทั้ง2ตัวจะเป็นขนาด 490 คูณ 420 มิลลิเมตรนะครับเป็นไซส์เดียวกับ Artisan XL เลยเนาะแจ่มมากนะครับในส่วนของลวดลายเนี่ยถ้าเป็นตัวปกติตัวคลาสสิกนะครับก็จะเป็นสเปคเดียวกันทุกอันเลยต่างกันแค่ลวดลายเนาะซึ่งเขาจะมีลวดลายให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละลายก็จะมีรหัสไม่เหมือนกันนะครับส่วนของผมที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นรหัส 07 นะจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวสีดำเนี่ย Kasaya Gaming เนี่ยไอรุ่นใหม่นี้เนี่ยมันเป็นสีดำเรียบๆเลยนะครับจะมีความพิเศษแค่ไอป้ายนี่แหละนะครับที่จะเป็นโลโก้โคตรใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆไม่รู้เอาไว้ทำอะไรแปลก็แปลไม่ออก Google Translate แม่งเลยส่ง sniper มาให้ฉันสิปรมาจารย์ e-sport เย้โอ้โหแค่คำยังตึงอ่ะแค่คำยังตึงเดี๋ยวนี้เขาต้องเอาคำปลุกใจมาไว้บน mouse pad แล้วนะครับแม่ล้ำมากซึ่งในส่วนนี้เวลาใช้งานเนี่ยถ้าจะเอาให้อ่านออกไว้ปลุกใจเล่นๆก็เอาไว้มุมซ้ายบนนะครับถ้าจะให้สบายตาไม่เกะกะก็หมุนมันไว้ขวาล่างตรงข้อศอกเนาะส่วนตัว 07 สีแดงตัวคลาสสิกนะครับก็จะไม่ได้มีโลโก้อะไรเป็นพิเศษนะครับในส่วนของความหนาเนี่ยตัวคลาสสิกสีแดงตัวนี้เนี่ยผมว่าได้ราวๆ 3.8 มิลลิเมตรเนาะส่วนตัวสีดำจะหนาอยู่ราว 3.6 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของความแน่นความ firm เนี่ยแม้ว่าตัวสีดำจะบางกว่าตัวสีแดงแต่สีดำจะนิ่มกว่าแล้วก็ยวบง่ายกว่าและทั้งสองตัวนี้ก็มีความนิ่มอยู่ในระหว่าง Artisan Mid แล้วก็ Artisan Soft เนาะอยู่ตรงระหว่างกลางก็ถือว่าโอเคเนาะไม่ได้กระด้างแล้วก็ไม่ได้ยวบง่ายในส่วนของ Stitching หรือว่าการเย็บขอบข้างเนี่ยตัวคลาสสิกสีแดงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับตัวขอบจะต่ำกว่า mouse pad แบบสัมผัสได้เลยมองดูก็รู้เลยนะครับเวลาเอาเมาส์ไปเกยเนี่ยก็คือ flow ได้เลยส่วนตัวสีดำเนี่ยผมรู้สึกว่าขอบมันจะสูงกว่าเนื้อ mouse pad เล็กน้อยนะครับเวลาเมาส์ไปเกยมันจะสัมผัสได้ว่ามันมีอาการสะดุดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งจะสะดุดมากสะดุดน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ฝีนเนาะถ้าฝีนเมาส์มันเป็นสันๆหน่อยเวลาไปโดนมันจะสะดุดค่อนข้างแรงเลยนะครับในส่วนของความเนี้ยบเนี่ยทั้งคู่ทำออกมาได้ดี มากๆนะครับไม่มีเด้งเลยเส้นก็ดูตรงดีนะครับความหนาของขอบก็ถือว่าน้อยมากนะครับไม่เทอะทะด้วยแล้วขอบสีดำเนี่ยแม้ว่าอย่างที่บอกมันจะนูนขึ้นมาเนาะแต่มันค่อนข้างจะนุ่มนะครับนุ่มมากกว่าสีแดงด้วยความอ่อนโยนต่อผิวเนี่ยสีแดงไม่ต้องพูดถึงนะครับไร้กังวลนะครับสุภาพนุ่มนวลมากส่วนสีดำเนี่ยเวลาวางแขนไปอาจจะรู้สึกถึงความแบบ stitching มันนูนๆนิดหนึ่งในส่วนของฐานแล้วการยึดเกาะเนี่ยตามสเปคเขาแจ้งว่าใช้เป็นโพรอนเหมือนพวก Artisan เลยนะครับแต่พอดูเนื้อแล้วผมก็ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวสีดำเนี่ยเขาแจ้งว่าใช้เป็นโพลียูรีเทนเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่เอาเป็นว่าสีดำกับสีแดงเนี่ยเท่าที่ดูนะมันมีลักษณะค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับแต่สีดำเนี่ยมันจะเหนียวมากกว่าสังเกตได้ตั้งแต่ตอนแกะออกจากพลาสติกแล้วเนาะไอตัวสีแดงเนี่ยวางช่วงแรกก็อาจจะไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับแต่ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งจะหนึบมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หนึบมากอยู่ดีนะครับก็คือหนึบประมาณนึงนั่นแหละแต่ตัวสีดำเนี่ยทิ้งไว้สักระยะคือหนึบเลยนะครับหนึบแบบหนึบเป็นห่วงโต๊ะอะหนึบอะไม่เคยพบเจอ mouse pad ที่หนึบใน feeling นี้มาก่อนแต่ว่าเท่าที่ใช้งานมามันก็ไม่ได้ทำอะไรกับผิวโต๊ะนะครับเอาเป็นว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยใช้งานกับโต๊ะผมผิวแบบนี้เนี่ยก็หนึบในระดับที่ไม่ต้องกังวลเนาะถัดมาในส่วนของผิวนะครับตัวรุ่นปกติตัวคลาสสิกสีแดงเนี่ยพอซูมมาดูเนื้อ mouse pad มันก็ดูมีเอกลักษณ์พอตัวเลยนะมีความเป็นผ้ามีความเรียบเนียนประมาณนึงแตกต่างจากตัวสีดำแบบสิ้นเชิงนะครับสีดำจะมีความหยาบมากหยาบกว่า AC2 หยาบพอๆกับเฮียนเลยนะครับมีความร่วนมีความสากซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยแว็บแรกตอนที่แกะกล่องออกมาเนี่ยผมคิดว่า2ตัวนี้ไอ้คลาสสิกกับไอ้ดำเนี่ยไอ้แดงกับไอ้ดำเนี่ยน่าจะไม่ได้ test ร่วมกันนะเพราะสีแดงเขาอิงมาแล้วเราน่าจะต้องเอาไป test กับ Artisan Zero เนาะส่วนสีดำพอได้สัมผัสตอนแรกมันก็ควรจะต้องไป test กับ Artisan เฮียนมันอยู่คนละโซนแน่ๆแต่พอได้ลองใช้งานเอ้ยมันค่อนข้างจะน่าแปลกใจคืองี้เวลามีของอะไรออกมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีแหล่งอ้างอิงมันต้องมีการพูดถึงตัวเปรียบเทียบถูกไหมเพื่อให้คนซื้อเนี่ยนึกภาพออกว่าอ๋อไอ้นี่ถ้าเทียบกับตัวไอ้นั่นมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ Artisan Zero เนี่ยเปรียบเสมือน World Boss นะครับเป็น mouse pad ที่ถูกใช้เป็นเกณฑ์เปรียบเทียบบ่อยมากคือแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ออกมาแบบว่า I'm a killer I'm a killer คือออกมาจะตบแม่งอย่างเดียวจะตบ Artisan แบบว่านี่คือ Zero clone Hayate clone Hien clone clone blah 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 อะไรไม่รู้เนี่ยแต่ปัจจุบันก็ยังงัดกันไม่ลงถูกไหมตัว Axgamingpunk รุ่นปกติตัวนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเรามาดูกันที่เนื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ feeling ที่เกิดขึ้นกับแขนเวลาใช้งานผมว่ามันใกล้กันมากๆเลยนะมันใกล้ Zero มากๆไอตัวคลาสสิกสีแดงเนี่ยจะดูดแขนมากกว่านิดนึงนะครับ Artisan Zero เนี่ยจะให้ feeling ลอยๆโล่งๆกับแขนมากกว่าเนาะและเวลาใช้งานเล่นเกม Artisan Zero จะให้เบรกที่มากกว่านิดนึงนะครับและแน่นอนว่าถ้าเขาผลิตมาเพื่อตบ World Boss อย่าง Zero เนี่ย X ก็น่าจะต้องมาตบตีกับ Saturn Pro V2 เหมือนกันเท่าที่ได้ลองเนี่ยเจ้าตัว X ก็จะสบายแขนมากกว่า Saturn Pro V2 นิดนึงเนาะเรียบเนียนมากกว่านิดนึงแต่ Saturn Pro V2 เนี่ยจะให้ control ที่มากกว่าตัวคลาสสิกสีแดงนี้เนาะตัวรุ่นคลาสสิกนี้เนี่ยสำหรับผมมันก็เลยเป็น mouse pad ที่ค่อนข้างจะ all around มากๆนะครับกลางๆค่อนไป control นิ นิดๆเล่นเกมได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเนาะจริงๆจะบอกว่า control นิดๆก็ไม่แน่ใจอ่ะคือมันกลางมากๆนะครับส่วนในตัวสีดำเนี่ยตอนแรกคิดว่าน่าจะไปสายเร็วเลยสาย speed เพราะด้วยความหนาที่น้อยผิวที่ร่วนทรงเฮียนอะไรแบบนี้เนี่ยแต่พอมาเทียบกับเฮียนแล้วเนี่ยไอตัวสีดำตัว Kasaya เนี่ยกลับมีเบรกที่เยอะกว่าจนน่าแปลกใจนะครับและแม้ว่าตัวสีดำนี้ผิวจะหยาบแล้วก็ร่วนกว่า Aqua Control 2 แต่เบรกก็รู้สึกว่าเยอะกว่า Aqua Control 2 ด้วยนะพอลองไปลองมาเนี่ยรู้สึกว่าตัว Kasaya เนี่ยตัวสีดำเบรกมันจะพอๆกับพวก Aqua Control Plus หรือว่าพอๆกับ Free for SV Base เลยนะครับซึ่งมันคือช่วงกลุ่มก้อนกลางๆอยู่ในกลุ่มก้อนความเร็วที่ผมชอบเลยทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแดงกับดำเนี่ยในเชิงการใช้งานมันค่อนข้างจะใกล้กันมากๆจะต่างแค่แดงเนี่ยอาจจะให้ feeling ของเบรกที่เยอะกว่าสีดำหน่อยๆเนาะอาจจะด้วยผิวที่ละเอียดมากกว่าพื้นผิวสัมผัสกับ feet ก็จะเยอะกว่ามันก็เลยรู้สึกมีแรงดูดมากกว่าเบรกที่เยอะกว่าแล้วก็เรื่องผิวที่หยาบกับเรียบเนี่ยแดงก็จะสบายแขนมากกว่าเป็นมิตรกับแขนมากกว่าเนาะ ถัดมาในส่วนของความคงทนนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณ1สัปดาห์ อันนี้เป็นเวลาที่ใช้รวมๆทั้งคู่นะครับและด้วยเวลาที่ค่อนข้างจะน้อยเนาะมันก็ไม่ได้ขึ้นรอยไม่ได้อะไรนะครับปัญหาก็ยังไม่เกิดเนาะแต่นี้ก็ test ค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับโอเคสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคานะครับ ax Gaming Punk Mousepad ตัวรุ่นปกติคลาสสิกเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับส่วนรุ่นหยาบ Kasaya Gaming เนี่ยสีดำเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับราคาเวอร์มากนะครับราคาคือดีมากๆยิ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับเนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มไม่ว่าจะในเชิงการใช้งานที่2ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วที่อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าสมัยนี้เขานิยมกันนะไม่รู้ว่านิยมใช้ขนาดไหนนะแต่นิยมผลิตเนี่ยแน่นอนนะครับหรือในเชิงความสวยงามเนี่ยยิ่งถ้าใครต้องการ mouse pad ที่มีลวดลายสวยๆ Gaming Punk ก็น่าจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ตอบโจทย์ได้ดีนะลายค่อนข้างจะเยอะมากๆโอเคถ้าใครสนใจ mouse pad ของ axgamingpunk นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ console setting เนาะเขาก็จะมีอัปเดตตลอดนะครับว่าตัวไหนหมดตัวไหนมาใหม่หรืออะไรแบบนี้มีอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับหรือว่าร้านค้าใน Line Shop ของ console setting ก็ได้เช่นกันนะครับลิงก์ทั้งหมดผมทิ้งไว้ใน description เนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะฮะไปละหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ครับทุกคนบาย